เฉลยข้อสงสัยทำไมนอนในรถถึงเสียชีวิต Jub Kaokui จะเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดติดตามเราด้วย หลายคนสงสัยทำไมการนอนในรถที่ติดเครื่องยนต์อาจทำให้เสียชีวิตได้ แต่นั่งรถยนต์ทั้งวันกลับไม่เสียชีวิตนั้นเพราะอะไร ข้อมูลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชได้อธิบายถึงสาเหตุนี้ว่า การเสียชีวิตด้วยการสูดดมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ร่างกาย เป็นก๊าซที่มาจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ มีคุณสมบัติไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และสามารถแย่งจับกับเม็ดเลือดแดงแทนออกซิเจนได้ดีกว่าถึง 200 เท่า ทำให้คนที่สูดก๊าซเข้าไปขาดออกซิเจน และเสียชีวิตได้ จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงนอนในรถยนต์ถึงเสียชีวิต ส่วนในกรณีที่นั่งในรถยนต์ทั้งวันไม่เสียชีวิตนั้น แม้จะมีการรั่วของก๊าซเข้ามาในตัวรถก็ตาม แต่ร่างกายของเราจะแสดงอาการที่ทำให้รู้สึก สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ฉะนั้นเรื่องนี้สรุปว่าไม่ควรนอนในรถยนต์ที่ติดเครื่องยนต์นานๆ และไม่ควรดัดแปลงสภาพรถยนต์ จนเป็นเหตุให้ไอเสียรถยนต์เข้าไปในตัวรถ พร้อมทั้งหมั่นตรวจสอบบำรุงรถอยู่เสมอ